สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับคุณพ่อสมพงษ์ค่ะ คุณพ่อสมพงษ์นี่เพิ่นก็เป็นผู้ที่ฝันแม่นคนหนึ่งค่ะท่านผู้ชม เพิ่นรอบนี้เนาะค่ะรอบวันที่ 16 ธันวาคม 2566 คุณพ่อสมพงษ์เพิ่นฝันว่า เพิ่นได้กินค่ะท่านผู้ชม ได้กินน้ำผึ้งเพิ่นว่าค่ะ ได้กินน้ำผึ้งกินน้ำผึ้งแล้วก็มากินบักเขียบเพิ่นว่าค่ะ หรือว่าน้อยหน่าเนาะค่ะ กินจนอิ่มเพิ่นว่าค่ะ บาดนี้เพิ่นก็มาฝันต่ออีกค่ะ ฝันว่ารถไถดินเนาะค่ะ ไถดินไถไร่ขึ้นมา แล้วเพิ่นเห็นเหรียญเพิ่นว่าค่ะ เหรียญเป็นเหรียญกาขุดเพิ่นว่าค่ะ แล้วเพิ่นเห็นเลขอยู่ในเหรียญกาขุดเนาะค่ะ เป็นเลขพ.ศ.เพิ่นว่าค่ะ สามโตเพิ่นว่าค่ะเลขท้ายสามโตเพิ่นจำได้แม่นเลยเพิ่นว่าค่ะ ค่ะ แล้วเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งก็บ่พลาดค่ะ สาวนิ้งก็สิพาท่านผู้ชมไปติดตาม รับชมรับฟังความฝันของพ่อสมพงษ์เนาะค่ะพร้อมๆกันกับสาวหนิงค่ะ ค่ะ แต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของพ่อสมพงษ์สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะ ค่ะ และตอนนี้คุณพ่อเพิ่นก็ได้นั่งท่าเนาะค่ะ เพื่อที่สิเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้ว เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังความฝันของคุณพ่อสมพงษ์พร้อมๆกันกับสาวหนิงเลยค่ะ ไปค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อสมพงษ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อสมพงษ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อสมพงษ์ค่ะ
ฝันว่าจังไดครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับคุณพ่อ
คืนนี้ฝันว่าได้ไปกินน้ำผึ้ง
ยังก่อครับ
น้ำผึ้ง
ไปกินน้ำผึ้ง
ครับมันย่อยมาคือฝนตกมาผมก็ไปเอามือไปกินไปกับหมู่สามคน
เอาเสียงเสียงดังจักหน่อยครับคุณพ่อ
น้ำผึ้ง ไปกินน้ำผึ้งกับหมู่สามคน
ครับ
ก็ไปเอาน้ำผึ้งมาเฮ้ยน้ำผึ้งมันคือไหลลงมาหลายแท้ว่ะ
ครับ
ก็พากันไปไปกับหมู่บอกว่าเอ้ยไปก็เฮาสิไปอันนั้นเด้อว่าซั่นไปไสวะหมู่แต่บ่เคยรู้จักกันนะครับ
ครับผม
ไปก็เอานาฬิกามากับเงิน500เฮาสิไปแกล้งว่าความฝันเอ๊ะผมก็เลยว่าสิไปแกล้งทำท่าปล้นว่าซั่น
ครับ
ให้ทำท่าว่าโตถูกปล้นเด้อว่าซั่น
ครับ
เอานาฬิกามาให้เฮากับเงิน500ว่าซั่น
ครับผม
เขาว่าจั่งซี้เขาก็เลยเอาไปเขาเลยเอามีดให้ดวงหนึ่งมีดขาข้าม
ครับ
มาก็เลยใกล้สิแจ้งอีกนอนตื่นขึ้นมาฝันต่ออีกฝันว่าได้กินบักเขียบ
ครับ กินมะเขียบอีก
ครับไอ้
น้อยนา
เป็นผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิงประมาณ50 ปีกลางคน
ครับ
ผมเห็นเขาอยู่เขาผมไปเอาบักเขียบมาปุ๊บเขาแนมผมว่าห้วยบักเขียบสุกผมขอกินได้เด้อครับเอาโลดเอาโลดผมเป็นหยังดอกเจ้าของเขาบ่ว่าหรอก
ครับ
เพิ่นบักใหญ่บักเขียบผมก็เอามากิน นอนตื่นขึ้นก็เลย เฮ้ย บักเขียบก็เลยไปสอนให้พี่สาวฟัง พี่สาวก็เลยว่าเอ้ยเลขนี่40นะครับ
เลข40
ครับ
คือจังว่า40นะครับเพิ่นว่าแนวใด
มันตี ไอ้เมียสิไปมันตีผู้หญิงเป็น4บักเขียบเป็น 40เพิ่นว่า
โอ้ครับ ครับผม
เลยตีอย่างสั้นผมก็เลยบ่ฮู้จักว่าตี
อืม มันวงกลมๆเนาะครับ
ครับ ตอนตานี่ มื้อหวยออกมาแล้ว2มื้อผมฝันว่า เขาไปไถให้
หลังจากเลขออกมาสองมื้อ
ครับเขาไป
ตัวนี้ฝันถึงคืนไหนครับนี่ฝันว่าไปปล้นนี่ฝันคืนไหนครับ
เมื่อคืนนี่ครับ
โอ้ฝันเมื่อคืนนี่
ครับ
บัดนี้ฝันต่อวิกเลขออกแล้วมาฝันอีก
ครับ
เอาเว้าสู่ FC ฟังอีกนะครับ
ฝันว่า เขาไถให้เอารถไถไปไถนี่ไถ ผมก็เอิ้นเขามาไถนี่แล้วท่าน แก่นนี่ไถ ไถเขาวะผมว่า
ครับผม
เขาเพิ่นว่า
ครับ
เขาก็ไถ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 ไปผมเอาตีนไปเคลียร์เคลียร์ไปเจอเหรียญบาท
ครับผม
เหรียญบาทรุ่นเก่า
ครับ
รุ่นอัน รุ่นที่ รุ่นตาคุดรุ่นเรือหงส์รุ่นน่ะ
โอ้ พญาครุฑเรือหงส์เลย
ครับ ผมจับเหรียญพญาครุฑเอ้ยพญาครุฑผมว่า
ครับ
เอาไว้เอาไว้ผมว่า
ครับผม
ผมก็ ผมก็มั่นใจว่าเอ้ย เลขนี้517เพราะว่าพ.ศ.พญาครุฑมัน 517ครับ
บ่ครับ เห็นเลยบ่ครับเนี่ย
เห็นเลยครับเป็นเหรียญพญาครุฑ เหรียญบาทพ.
ครับ
ศ. 17
517
ครับ
ครับผม
มันสิต่องวดบ่จัก
เนาะ
แล้วก็ เลขที่ ไอ้ที่ได้มาน่ะก็คือ18
เอามาแต่ไสครับ18บาทนี่ครับ
เฮ็ดเอาครับ
โอ้ตัวนี้เป็นสูตรคำนวณ
ครับ
สูตรคำนวณวิกกรนี่เข้าจังๆเลยครับ ที่มาติดตามไปฝากงวดก่อนๆนะครับ
กับเขา
แม่นครับ
งวด นั้นผมบ่ได้เอาสองคำนวณมาใส่กันงวดวันผมว่าลืมเอาสองคำนวณมาใส่นะมันเอาตรงๆเลยผมก็ลืมซื้อ
ครับ
97
ครับ
ไอ้72บางที่ผ่านมา
ครับ
งวดนี้ผมเอาสองตัวมาคำนวณใส่กันนะครับ18ตัวเดียว
ใน18สูตรคำนวณ
ครับ
เลขเห็นอยู่ในเงินนี่517
517พ.ศ. ของเด็กของตาคุดนะครับ
ครับ
ของตาคุด
เห็นชัดเจนเลย
ชัดเจนเลยผมจับมาเอ้ยเหรียญตาคุดเอาไว้ก่อนนะ ว่ามันดีกว่านะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเหรียญเขาว่าไถไปนะ ตีนผมก็ไปเหยียบเบิ่งเนาะไปเคลียร์เบิ่งเอ้ยเหรียญคุดมาจับเลย เป็นพ.ศ. 17เหรียญตาคุดนะเหรียญเก่าๆรถไถเขาไถออกมา
ครับ ทะเบียนรถไถมีบ่ครับทะเบียนรถไถ
บ่มีครับแต่จับได้แต่เหรียญจับเหรียญออกมาโอ้เหรียญบาทเก่าๆรุ่นที่เขาเซาใส่นะ
บ่มีเนาะ จับได้แต่เดียว ครับผม
ที่ตาคุดตาหงตาหยังมา ผมก็เอาแต่ตาคุดมาเลย เน้นตาคุด
อู้ได้สามตัวเลยครับแล้วก็เลขไปป่นเนาะครับผม
เพราะ ไปปล้นก็พากันไป เอานาฬิกามาเอาเงินมา500มา เอาไว้หาว่าให้ว่าโดนปล้นเด้อว่าซั่น ให้เขาว่าเขาเอาเงินตัวไปแล้ว500กับนาฬิกาตัวไปเอามาให้เฮาเฮาสิทำท่าแกล้งเขาว่าซั่น
ครับ นาฬิกากับ950จดไว้นำนะครับ950
950
เนาะสามตัวนี่ก็สวยงาม
ครับ
ครับมีหยังเพิ่มเติมอีกครับ
ก็
คุณพ่อสมพงษ์
เพิ่มเติมก็คือ18กับ 17ตัว 18มันได้2คำนวณ
ครับผม
แต่งวดก่อนนั่นน่ะบ่ได้เอาคำนวณนี้มาใส่กับตัวนี้ได้ถิ่มตัวนั้นนะเขียนใบอยู่ ผมสิได้ขนาดเลย
ครับ
ตรงๆเลยไอ้97
97
งวดก่อนนะผมว่างวดนี้
ครับผม 97ก็เข้าจังๆเนาะ
เขาจังๆงวดบางงาน
ครับผม
ที่ผ่านมาน่ะนะ ออก19บอกพี่สาวไปซื้อผมบ่มีเงินซื้อ
ครับ
ผมฝันว่าน้องชาย เอากบให้ถุงบักใหญ่
ครับ
ผมเอากบมาเออกบ มาอีกฝันอีกตื่นขึ้นมาไปนอนอีกได้นกเขาใหญ่ผมจับมาได้ผมบอกเฮ้ยนกเขาผมเคยฝันได้มันสิเป็น1991นะ
ครับ ครับ
ผมบอกพี่สาวซื้อตามจริงๆเขาสิบ่เคยซื้อถึงร้อยเลย ซื้อไปได้อัดไปได้1991ว่า เขาก็ถือว่างั้น หวยสิออกว่า สองมื้อฝันนะครับ คันได้นกมันสิได้เป็น1991นะ
ครับ ครับผม
ที่ผ่านมา
จัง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 ฝันแม่น
นายสิไว้ได้ถือ100
ครับ
แต่ก่อนเพิ่นสิบ่เคยถึงซื้อถึงร้อยดอกเทื่อละ20เทื่อละ
ครับ
30จังนั้นนะครับ
อันนี้ก็เย็บขึ้นมาร้อย
เยอะขึ้นมาร้อยเด้อ
<laughs> นี่
คันมึงบ่ซื้อมึงบ่ได้แน่นอนดอกเพิ่นใส่เลย
อืมครับ
ครับ
แสดงว่าคุณแม่เพิ่นคาด จะได้โชคเนาะ
เออ
อืม
ผมบอกเลยคันบ่ซื้อ19บ่ได้ตังค์คักเลยผมมัก1991นะเพราะว่าผมคันผมจับเงิน
ครับผม
จับนกมันสิเป็น19ทุกประจำเลย
ครับ
ครับ
ผมสิเคยได้มันนั่นครับผม
เขาอ่านบ่คะ
เออ
ทางผีอ่านบ่
อันครับเขาจ่าย50 บาท
อืม
เขาจ่ายซื้อ100เขา
อืม
เพราะว่าเขาอ่านเบิดประเทศเนาะหวยบ่หัน
จ่าย 5,000
ครับผมอัน บ่าวแอมมาทงนี่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอาไปซื้อลอตเตอรี่ครับท่านผู้ชมเอาไปซื้อลอตเตอรี่ให้มีโชคใหญ่ถูกรางวัลที่หนึ่งพุ่นล่ะครับคันถ้าเอาไปทางใต้ดินแน่อันนั้นอันนี้มันก็ผิดกฎหมายครับเนาะครับท่านผู้ชมก็แล้วแต่
ครับ ครับ ครับ
FC สิเอาไปเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดครับ
ครับ
ขอให้ถูก12ล้านหรือ30 ล้านครับ
ครับ ไปซื้อ
คุณพ่อสมพงษ์ครับผม
ลอตเตอรี่ถือได้ครับ
จังได้หลายเนาะครับเนาะ
ครับผมไว้ได้นะ
ครับผมอุ้ยขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อสมพงษ์ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณพ่อสมพงษ์ครับ
ขอบคุณค่ะพ่อสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของคุณพ่อสมพงษ์เนาะค่ะ คุณพ่อสมพงษ์นี่เพิ่นฝันเนาะค่ะเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้กินน้ำผึ้งว่าซั่นกินน้ำผึ้งแล้วมากินบักเขียบเนาะค่ะหรือว่าน้อยหน่าจนอิ่มค่ะแล้วเพิ่นก็ฝัน ว่า เพิ่นไถดินขึ้นมาเนาะค่ะไถดินขึ้นมาแล้วก็ไปพ้อเหรียญตาคุดค่ะเหรียญโบราณตาคุดเนาะค่ะ แล้วมีเลขพ.ศ.อยู่ในหันเพิ่นว่าค่ะเลขท้าย3ตัวเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเพิ่นว่าค่ะค่ะแล้วเลขตัวนั้นเนาะค่ะที่คุณพ่อเห็นในเหรียญเนาะค่ะก็สิเป็นเลข517 517ค่ะเป็นเลขพ.ศ.ตราคุดเนาะค่ะ517เพิ่นว่าที่สาวหนิงวงกลมให้เนาะค่ะคุณพ่อเพิ่นว่ามั่นใจแห้งเพิ่นว่าค่ะเห็นเต็มเต็มตาเลยเพิ่นว่าค่ะค่ะ และเลข สองโตเนาะค่ะสองโตที่เพิ่นตีจากฝันเนาะเพราะเพิ่นได้กินบักเขียบเนาะค่ะหรือว่าหน่อยนาเนาะค่ะ เพิ่นก็ตีให้เป็น4040ค่ะ ค่ะแล้วสองโตอีกเนาะค่ะ18 18นี่เป็นเลขมักตีจากฝันเพิ่นมักแห้งเพิ่นว่าค่ะที่สาวหนิงวงกลมให้เนาะค่ะ18ค่ะ เลข3โตค่ะตีจากฝัน950 950ค่ะแล้วก็เลขป้น ให้เงินมาเนาะค่ะเลขป้นให้เงินมา500 500ค่ะ แล้วก็เลข2โตเนาะค่ะ05 05ค่ะเป็นเลขตีจากฝันค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณพ่อสมพงษ์ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังในงวดวันที่16ธันวาคม2566นี้เนาะค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อสมพงษ์ เนาะค่ะเบิดสุขุสุคนค่ะอย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมว่าเลข7กับเลข1เป็นตัวเดียวกันค่ะ7กับ1เป็นตัวเดียวกันอาจจะกลับหัวกลับหางใดเนาะค่ะ9กับ6เป็นตัวเดียวกัน9กับ6เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะแล้วก็8กับ3เป็นตัวเดียวกันค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางที่สาวหนิงนำเสนอให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังเนาะค่ะให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับ พ่อสมพงษ์สุขูสุคนค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ